คนที่มีความสามารถแต่ไม่แสดงออก เขาก็เรียกเป็นสำนวนไทยว่า เสือซ่อนเล็บ และคำว่าเสือซ่อนเล็บ ยังจะมาใช้เป็นชื่อของมีดชนิดหนึ่ง เป็นอาวุธใช้พกติดตัว มันเป็นยังไงอ่ะ ทำไมถึงเรียกว่าเสือซ่อนเล็บ มีดชนิดนี้ เพราะว่าเป็นมีดขนาดเล็กสองเล่ม สอบเก็บคมมีดในด้ามของกันและกัน เออ ก็อีกอันหนึ่ง เอาปลายมีดซ่อนไปในของอีกอันหนึ่ง และไอ้อันนั้นก็ปลายมีดซ่อนไปอีกอันหนึ่งเนี่ยซ่อนไปซ่อนมา คือมันลักษณะมันจะเป็นพอรวมกันแล้วก็เป็นเหมือนท่อนไม้สี่เหลี่ยมธรรมดา นี่แหละเขาถึงเรียกว่ามีดชนิดนี้เสือซ่อนเล็บ